สอง action
ทำไมเกเรแบบนี้ ฉันเลี้ยงแกไม่ดีเหรอ หรือไงแกถึงผิดเพศได้แบบนี้ฮะ
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่แม่ ผมกับเขาก็แค่เพื่อนกัน
เพื่อนกันเขาจูบกันแบบไหน
แบบนั้นไหม
แม่จะให้จูบตลอด จูบกันแบบนั้นไหมอ่ะอ่ะ
อ่ะอัน เพื่อนกันเขาแบบนั้นไหม
เพื่อนไงเขาจูบกันแบบนั้นเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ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 ส่งเขาคลิปกูด้วยไอ้แบงค์เรื่องจริงลูกตัวใหญ่นะ
ไม่เป็นไรแม่หนูขับได้เอามาห้าสี่สามสอง action
ทำไมเกเรแบบนี้ ฉันเลี้ยงแกไม่ดีหรือไง แกถึงผิดเพศได้แบบนี้ฮะ
มันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นอ่ะแม่ ผมกับเขาก็แค่เพื่อนกัน
เพื่อนกันเขาจูบแบบนั้นไหม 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 เพื่อนกันเขาจูบแบบนั้นไหม
อย่าคิด กูก็รอเขาว่ามึงคิดถึงหน้ามึงก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนดิกูจะได้จำบทนี้ได้
ไม่ มันเหมือนซีดีกระตุกอะเพื่อนกันแล้วจะเป็นแบบนั้นไหม